สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้พี่บังก็จะมาแนะนำนะครับ oppo reno 13 นะครับแล้วก็ 13 Pro นะครับ จะเปิดตัววันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็บอกมือลา bye bye จอโค้งเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะโอ้โหมาแล้วจอไม่โค้ง ตัวที่พี่บังให้ดูนะครับผมสีม่วงอันแรกก็จะเป็นตัว 13 Pro นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทางด้านตัว Reno 13 นะแต่พี่บังว่าตัวสีม่วงคงจะอยู่แต่ในตัว Pro หรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าจะใจร้ายไหมนะปีนี้นะ แล้วก็สเปคคร่าวๆที่พี่บังรู้มานะครับผมในตัว Reno 13 นั้นให้กล้อง 50 ล้านนะครับ Telephoto 50 ล้านนะครับแล้วก็มีเลนส์วายมานะครับ8 ล้านนะครับผมกล้องหน้า 32 ล้านชาร์จไว 80 วัตต์นะครับผมชาร์จไร้สายไม่ได้นะครับในตัว Reno 13 นะแต่ว่าต้องรอดูเข้าไทยก่อนจะตัดสเปคอะไรไหมส่วน CPU จะเป็น MediaTek 8350 ซึ่งพี่บังพูดตรงๆว่า 7,300 นะครับ น่าจะ 7,300 หรืออาจจะเป็น 8250 ก็ได้ใครจะไปรู้ปีนี้อาจจะแบบไม่กักแล้วใช่ไหมล่ะทุกคนแล้วก็ส่วนตัวโปรนะครับก็กล้อง 50 ล้าน 50 ล้านแล้วก็เลนส์วาย8 ล้านนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นตัวเลนส์วาย50 ล้านนะส่วนตัวที่พี่บังคิดนะครับแล้วก็กล้องหน้า 32 ล้านตัวนี้ก็ชาร์จไว 80 วัตต์แล้วก็มีชาร์จ AirVOOC ด้วยก็คือชาร์จไร้สายด้วยนะ 50 วัตต์ก็รอดูก่อนว่าเข้าไทยจะตัดสเปคอะไรไหมนะแต่ว่าตัวนี้จะใช้ MediaTek 9,300 นะแต่ส่วนตัวพี่บังว่าไม่น่าจะเอามาชนกับทางด้านตัว Find X8 นะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,300 นะครับน่าจะได้ 8,300 มาใช้กันนะในตัว Pro นะก็ถือว่ายังโอเคนะถือว่าแรงอยู่นะคะแนนก็เฉียดล้านใช่ไหมล้านกว่าๆเนาะ ก็โอเคครับสีที่ให้มาก็สวยนะปีนี้ทำขอบบางขอบเหลี่ยมแล้วว่าไม่โค้งแล้วดีใจว่ะ โอ้โหใช้จอโค้งปกติก็ชอบจอโค้งนะแต่แม่งหาฟิล์มติดยากอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวข่าวสารได้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวพี่บางจะมาอัปเดตนะแต่คือบอกว่าสีปีนี้โคตรสวยเลยแม่งสวยชิบหาย โอเคใครที่เป็นสาวก oppo ก็เตรียมตัวได้เลยครับปีนี้เปิดตัว3รุ่นนะ <laughs> ทำใจนิดนึงนะทำใจนิดนึงนะก็ตัวมือถือตัวท็อปตัวกลางก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะส่วนตัวเรือธงก็ปีละ1ครั้งอยู่แล้วมาตรฐานนะครับทุกคนก็ ไม่ต้องตามโทรศัพท์กันก็ได้แต่ถ้าใครเป็นสาวกเหมือนพี่บังเนี่ยพี่บังเปลี่ยนทุกๆ5 เดือน 6 เดือนก็เปลี่ยนแล้วนะครับ5 เดือน 6 เดือนก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วก็จะสลับกันไปสลับกันมานะ ใครที่ชอบโทรศัพท์ติดตามโทรศัพท์ oppo ก็เตรียมตัวได้ปีนี้สวยแน่นอนน่าจะเปิดตัว 25 ที่จีนนี้แต่ว่าของไทยอ่ะส่วนตัวพี่บังว่าน่าจะไม่เกิน 22 ธันวานะและรับเครื่องกันก็หลังจากนั้นแหละ แต่น่าจะมาไวกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะทุกคนนะก็เตรียมตัวเตรียมตังกันไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ปีนี้ oppo ก็ผ่อนได้เด้ใช่ไหมทุกคนก็เตรียมเงินมาเลยนะ จัดไปเจอกันนะครับทุกคนในคลิปหน้าขอบคุณครับ